วันนี้เราจะทำปลาส้มเด้อ วันนี้จะทำปลาส้มแบบบ่มีหัวเด้อจ้ะนี่ ตัดหัวออกหมดแล้ว คั่วหมักเรียบร้อย แช่เกลือ แช่เกลือไว้แล้ว อันนี้แช่น้ำข้าวม่าเด้อค่ะนี่ เฮาล้างเกลือล้างหยังออกแล้ว ที่ไลฟ์สดมื้อเช้านี่ล่ะ บ่ได้อัดคลิปไว้เนาะ อันนี้หลังจากเฮาแช่เกลือไว้แต่มื้อเช้านี่ บัดนี้เฮามาแช่น้ำข้าวม่า หลังจากแช่น้ำข้าวม่า เดี๋ยวเรามาเตรียมกระเทียมกัน เอากระเทียมมาตำกระเทียมแล้วบัดนี้ บ่ตำเอาดอก ทุบ ทุบอันนี้เอา ทุบแล้วเฮาจั่ง ทุบแล้วมันจั่งตำง่าย เดี๋ยวเราทุบกระเทียมก่อนเด้อจ้ะเด้อ ทุบกระเทียมเสร็จเราก็มาตำ ตำให้ละเอียดหน่อยนึง อยู่นี่ประมาณ 10 หัวนะคะนี่ กะเอา ผู้ใดมักหอมก็ใส่หลายๆ ใครชอบหอมๆ ก็ใส่เยอะๆ ใส่กระเทียมเยอะๆ แค่นี้พอ ถึงจะหอม เราจะใส่ข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวเอาไปล้างก่อนเด้อจ้ะนี่ เอาข้าวเหนียวไปล้างให้เรียบร้อยก่อน ให้สะเด็ดน้ำก่อนเด้อ ล้างข้าวเหนียวมาเรียบร้อย เราก็ให้สะเด็ดน้ำก่อนจ้า สะเด็ดน้ำก่อนเด้อ ทีนี้เราก็จะเอาปลา เอาปลาที่เราหมักน้ำซาวข้าวไว้ ให้สะเด็ดน้ำ ให้สะเด็ดน้ำดีๆ ก่อน เวลาเฮาคั้นมันจั่งบ่ นี่นะคะเนาะ เฮาหมักเกลือแล้ว เฮาก็สิบ่ได้ใส่เกลืออีกเด้อ หมักเกลือเรียบร้อย เราก็จะไม่ได้ใส่เกลืออีก หลังจากเราสะเด็ดน้ำแล้ว แล้วเรามาเอาข้าวใส่ เอากระเทียมใส่ก่อนนะจ๊ะเด้อ กระเทียมใส่ กระเทียมใส่เยอะๆเลย จะได้หอมๆ กระเทียมใส่เยอะๆเลยจ้ะ จะได้หอมๆ เพราะว่าเกลือเฮาหมักไปแล้ว เฮาบ่จำเป็นต้องใส่เกลืออีก เราจะใส่ข้าว ใส่ผงชูรส ใส่กระเทียม นี่ แค่นี้ ทีนี้เราก็ใส่ข้าว ใส่ข้าวเหนียวลงไป ทีนี้เราก็สิใส่ผงนัวลงไปเด้อจ้ะ ใส่ผงนัวลงไป แล้วทีนี้ก็คั้นเข้ากัน แค่นี้ก็เป็นส้มปลาแล้ว ก็ยัดใส่ในท้องปลา เอาข้าวยัดใส่ท้องปลาเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละจ้า คั้นเรียบร้อยแล้วจ้ะเนี่ย เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาข้าวมาใส่ท้องปลา ยัดใส่ท้องปลาสิหอมๆ เราทำกินเองนะจ๊ะ เฮาซื้อเพิ่นมาก็มีแต่ข้าวคือกันแหละจ้ะเพื่อนๆ มีแต่ข้าวในท้อง ในท้องปลา มีแต่ข้าวเหมือนกัน พอทำเสร็จแล้วเราก็จะใส่กระปุกไว้ ใส่กระปุกไว้นะจ๊ะเด้อ ใส่กระปุกไว้ถ้ากิน เฮาอยากเฮาก็เอามาทอดกิน เฮาอยากเฮาก็เอามาทอด อยากยามใดเฮาก็เอามาทอด ปลาตัวงาม ซื้อเพิ่นอยู่นี่ก็ 3 กิโลครึ่งเลยค่ะนี่ 3 กิโลครึ่ง 3 กิโล โลละ 80 บาท แต่ซื้อมาแล้วก็โลละ 80 แล้วจ้ะ ทั้งหัวทั้งหยังมัน เราก็จะเก็บไว้กิน เฮาอยากยามใดเฮาก็เอามากินนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะเนาะ ข้าวเฮาก็สิโปกหน้าไว้เลยจ้ะเนี่ย โปกหน้าปลาไว้ เรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวเฮาก็สิโปกหน้าไว้แบบนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ